ในกรุงราชคฤห์มีธิดาเศรษฐีผู้สูงศักดิ์ลอบคบหากับทาสผู้รับใช้ ครั้นเกรงกลัวความผิดจะถูกเปิดเผย ทั้งสองจึงหนีออกไปอยู่กินกันตามลำพัง เมื่อถึงคราวตั้งครรภ์และใกล้คลอด นางคิดจะกลับไปหาพ่อแม่ของตน ระหว่างทางกลับนั้นเอง นางคลอดบุตรชายคนแรก คือมหาปันถก ต่อมาเมื่อมีครรภ์อีก ก็คิดจะกลับบ้านเช่นเดิม และในระหว่างทางก็คลอดบุตรชายอีกคน คือจูฬปันถก เมื่อเด็กทั้งสองเติบโตขึ้น ก็เอ่ยถามมารดาว่า เหตุใดพวกเขาไม่มีญาติพี่น้องเหมือนเด็กอื่น มารดาจึงพากลับไปหาตายายที่กรุงราชคฤห์ เศรษฐีผู้เป็นตาและยาย แม้มิได้ยอมรับลูกสาวกับทาส แต่เมื่อเห็นหลานทั้งสอง ก็เอ็นดูรักใคร่ จึงรับเลี้ยงดูไว้อย่างดี เด็กทั้งสองจึงได้เติบโตในเรือนตายาย ครั้นเมื่อมหาปันถกเจริญวัย ได้ติดตามตาไปฟังพระธรรมบ่อยครั้ง เกิดความเลื่อมใส จึงขอออกบวชในพระศาสนา พระมหาปันถกเพียรภาวนาไม่นาน ก็บรรลุพระอรหัตผล เมื่อพระมหาปันถกเถระบรรลุธรรมแล้ว จึงปรารถนาให้น้องชายได้บวชด้วย จูฬปันถกจึงเข้าสู่เพศบรรพชิต แต่กลับไม่สามารถเรียนจำพระคาถาได้เลย แม้พระมหาปันถกเถระจะสอนเพียงหนึ่งบท ระยะเวลาตลอด 4 เดือน ก็ยังท่องคาถาบทเดียวไม่ได้เลย พระมหาปันถกเถระจึงกล่าวตำหนิว่า 4 เดือนแล้ว แม้คาถาเดียวก็ยังจำไม่ได้ เจ้าช่างอาภัพออกไปเสียเถิด แล้วขับน้องชายออกจากวัด เมื่อถูกพี่ชายขับไล่ พระจูฬปันถกเสียใจ คิดจะสึกออกจากเพศบรรพชิต แต่รุ่งเช้าได้พบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงเสด็จมาดักไว้ พระองค์ตรัสว่า เธอบวชในสำนักเรา เหตุใดจึงไม่มาหาเราเล่า จงอยู่กับเราเถิด แล้วพระศาสดาทรงประทานผ้าขาวสะอาดผืนหนึ่ง พร้อมตรัสว่า จูฬปันถก เธอจงนั่งลูบผ้านี้ พลางบริกรรมว่า ระโชหะระนัง ระโชหะระนัง พระจูฬปันถกนั่งลูบผ้า และบริกรรมคาถาว่า ระโชหะระนัง ไปเรื่อยๆ เห็นผ้าที่เคยขาวสะอาดกลับหม่นหมองลง จึงเกิดความคิดว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็น มีใจความสำคัญว่า ธุลีที่แท้จริง คือราคะ โทสะ และโมหะในใจ พระจูฬปันถกเพ่งพิจารณาตาม เจริญวิปัสสนา จิตหลุดพ้นจากกิเลส บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาสี่ในทันที บุพกรรมของพระจูฬปันถก เหตุแห่งความจำไม่ได้ พระจูฬปันถกมีเหตุกรรมแต่ปางก่อน ในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสปะ ท่านเคยบวชแล้ว แต่เมื่อเห็นภิกษุผู้หนึ่งโง่เขลา เรียนอุเทศไม่คล่อง ท่านกลับหัวเราะเยาะเย้ยภิกษุนั้น ละอายใจจนเลิกเรียน ไม่กล้าสาธยายธรรมต่อไป กรรมจากการดูหมิ่นเยาะเย้ยเช่นนั้น กลายเป็นวิบากหนักปิดกั้นปัญญาของตนเอง จึงส่งผลให้ในชาตินี้ พระจูฬปันถกไม่สามารถท่องจำคาถาได้เลย แต่ด้วยพระมหากรุณาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงประทานผ้าขาวให้เพ่งพิจารณา พระจูฬปันถกก็ได้ระลึกถึงสัญญาเก่าที่ครั้งหนึ่งเคยมีความคิดถึงความไม่เที่ยง จากผ้าขาวในอดีต จิตจึงผสานกับการเพ่งในปัจจุบันทำให้เข้าใจชัดถึงความเสื่อมสลายของสังขารทั้งหลาย เมื่อจิตตั้งมั่นเห็นตามความเป็นจริง พระจูฬปันถกจึงบรรลุพระอรหัตผลอย่างสมบูรณ์ ข้อคิดจากเรื่องพระจูฬปันถกเถระ 1. อย่าเยาะเย้ยผู้อื่น พระจูฬปันถกจำคาถาไม่ได้เลยตลอด 4 เดือน เพราะผลกรรมเก่าในอดีตที่เคยหัวเราะเย้ยภิกษุผู้จำอะไรไม่ได้เลยทำให้ปิดกั้นปัญญาของตนเอง สอนเราว่าแม้จะเห็นใครเรียนช้า เข้าใจยากก็ไม่ควรดูหมิ่น เพราะการทำลายกำลังใจผู้อื่น เป็นบาปที่ย้อนมาทำร้ายตัวเอง 2. อย่าหมดหวังเพราะความบกพร่องของตน แม้ถูกพี่ชายไล่ออกจากวัด พระจูฬปันถกยังไม่ทิ้งศรัทธาในพระพุทธศาสนา จนได้พบพระศาสดา ประทานอุบายลูบผ้า ก็กลายเป็นเหตุแห่งการบรรลุธรรม แสดงให้เห็นว่าแม้เราจะอาภัพในบางด้าน แต่ถ้าไม่ยอมแพ้ยังมีหนทางสู่ความสำเร็จ 3. กำจัดธุลีคือกิเลสในใจ เมื่อพระจูฬปันถกเห็นผ้าขาวหม่นหมองลงจากการลูบจึงระลึกได้ว่าสังขารไม่เที่ยง พระพุทธเจ้าชี้ต่อว่าธุลีที่แท้จริงไม่ใช่ฝุ่นผง แต่คือ ราคะ โทสะ และโมหะ ผู้ใดกำจัดธุลีนี้ได้ ใจก็จะสว่างสะอาดหลุดพ้น ขออนุโมทนาบุญกับคุณยนต์ชัยไลจาตุรทิศและครอบครัว ผู้สปอนเซอร์หลักสนับสนุนการทำคลิปธรรมะ เผยแผ่เป็นธรรมทานเรื่องนี้ด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ชอบฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกแบบสรุปให้เข้าใจง่าย ให้กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานนะคะ